วันนี้ถ้ามีคนบอกว่าคุณไม่เก่ง มันสำคัญตรงไหนอะ มันสำคัญที่ใจของเราต่างหาก ที่ไม่รู้จักเติมพลังให้กับตัวเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพูดคุยให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ ยายจ๋าได้ฟังได้พูดได้คุยกับน้องนะคะ ที่มาอยู่ใหม่เนาะ อ่า เหมือนกับคนหมดพลังอ่ะ เหมือนกับคนที่ยังเขาเรียกว่ายังฝันหวานอยู่ ยังคิดว่าสิ่งที่เรามาหวังอยู่อย่างสบายนะคะ ชีวิตในต่างแดนมันไม่ได้ง่ายเลย อันนี้จริงๆนะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราไปเอาคำพูดของใครมาตีย้อนใส่ความรู้สึกของเรา มันยิ่งแย่นะคะ อืม ใครจะดูถูกเราไม่สำคัญ ตัวเราล่ะ ทำไมต้องดูถูกตัวเอง ใครจะทำให้เราเจ็บนะ เขาทำให้เราได้ครั้งเดียวนะคะ แต่เราทำไมถึงเอาคำพูดของเขามาเหยียบย่ำ อ่า ซ้ำตัวเองอยู่ย้ำๆ หืม ทำไมไม่เอามาเหยียบขึ้นเป็นพลังนะคะ เดินหน้าให้เขาดูว่าฉันเป็นคนยังไงนะคะ เขาดูถูกนะถูกแล้ว อย่าได้กลัว อย่าได้อาย หรือว่าอย่าได้โกรธ คนดูถูก เพราะเขาดูถูกนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราทำตามที่เขานี่สิ ผิดอ่ะ ผิดอยู่ที่เรานะคะ ผิดอยู่ที่เราตรงที่เราไม่มีพลังที่จะ ก้าวข้าม คำที่เขาดูถูกเรา จริงๆแล้วนะ ไม่มีใครที่ทำให้เราต่ำลงได้ ไม่มีใครที่ทำให้เราสำเร็จได้นอกจากตัวเรา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเลือก อ่า เลือกมาอยู่ต่างแดนนะคะ เพราะเราเคยได้สิ่งที่เราต้องการถูกไหม อันนี้คือความจริงนะคะ แต่ทีเนี้ยความฝันเรา ไม่มีวันหยุด อ่า เขาเรียกว่ายิ่งได้เราก็ยิ่งอยากได้เพิ่ม เป็นกันทุกคน ตัวยายจ๋าก็เช่นกันนะคะ แต่ทีนี้พอเราก้าวมาอยู่ต่างแดนมันเป็นชีวิตที่ไม่ง่ายเลย ชีวิตต่างแดนหนึ่งสภาพปรับตัวเราให้เข้ากับครอบครัว อย่าลืมว่าการแต่งงานไม่ว่าไทยฝรั่ง เราไม่ได้แต่งงานแค่กับสามี แต่ถ้าเป็นคนบางคนฝรั่งบางคนที่ไม่เอาครอบครัว หรือเขาเป็นตัวคนเดียว อันนั้นถือว่าโชคดีนะคะ อย่างเรา อืม แต่งงานมาเนี่ย ประเพณีคนไทยเรายอมอยู่แล้ว เรานับถืออยู่แล้ว พ่อแม่ พี่น้องนะคะ แต่หนึ่งสิ่งสำคัญ ถ้าเขาไม่เหยียดเรา หรือถึงแม้เขาเหยียดเรา แต่สามีลุกขึ้นมาป้องกัน ลุกขึ้นมา พูด ป้องกันตัวเราช่วยเรา อันนี้ก็เป็นพลังหนึ่ง ที่เราเห็นว่าเขารักเรา เขาป้องกันเราได้ ในการเริ่มต้นนะคะ พี่น้องจ๋า อย่าเพิ่งฝันไปไกล ชีวิตเนี่ย เริ่มต้นหวานแหววโปรโมชั่นได้อะไรก็ได้นะคะ ช่วงนั้นแหละเป็นช่วงที่เราเป็นวิกฤตของเรา เป็นโชคของเรา นาทีทองของเรานะคะ อันนี้คือความคิดของยายจ๋าเนาะ นาทีทองที่เราจะ ได้พูดได้คุยได้ปรับ พยายามดึงเขาให้เข้าใจเรา อย่าคิดว่าช่วงโปรโมชั่นเราจะต้องเข้าใจเขาเอาใจเขาให้เขา นะอ่าทำจนเขารู้สึกว่าเขาคือหนึ่งคนสำคัญ ที่เราขาดเขาไม่ได้นะคะ มันอยู่ที่เราวางแผนเนาะ อันเนี้ยคือสิ่งหนึ่งของหัวใจเลยในต่างแดนถ้าเราอยู่อย่างมีค่าไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยนะถ้าสามีให้เกียรติ สามีให้ค่าสามีป้องกันเริ่มต้น อ่าเราก็จะมีพลังที่จะสู้ต่อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่เรา นะคะเถียงได้ทะเลาะได้อืมเหตุผลเรามีนะคะพูดแล้วต้องทำอันนั้นคือหัวใจ เนาะเพราะมันจะเป็นการยืนยันให้เขาเห็นว่าเราคือคนจริง การที่เรามาอยู่กับเขา ไม่ใช่เพื่อที่จะมาเกาะเขากินหรือจะมาเป็นภาระ ยิ่งถ้าเขามีครอบครัวพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมว่าเขาต้องดูเรานะคะยิ่งประเภทที่ว่าเราคนไทยมายังไงทุกคนรู้ถูกไหมออนไลน์หรือว่ายังไงก็ตามเขาจะมองอีกอย่างเมื่อก่อนยายจ๋ายังเคยน้อง เคยนะน้องสาวถามว่า คนไทยเขามีหนังเบลเยียมเข้าไปทำหนังที่เมืองไทยเนาะ ที่ว่าเกี่ยวกับการแม่ขายลูกอะไรอย่างเงี้ยเชื่อไหมว่าน้องสาวคนเล็กนะคนกลางคนโตเขาจะไม่กล้าถามหรอกเขาจะนิสัยดีมากเขาจะนิ่งเหมือนสามีนะคะเขาถามว่ายายจ๋าแม่ของเธอขายเธอหรือเปล่านะ <laughs> อันนี้จริงๆแต่เขาพูดเขาก็ฝรั่งเขาไม่ได้คิดอะไรเพราะเขาเห็นในหนังถูกไหมเราก็เลยบอกว่าไม่ต้องรอให้แม่ขายหรอกถ้าฉันขายได้นะฉันขายเองแหละไม่ต้องรอ <laughs> ทีนี้ สามีมองหน้าเลยนะสามีมองหน้า หนึ่งอย่าเกรงใจจนเกินไป นะไม่ว่าญาติแม้กระทั่งไม่ญาติทุกๆคน สิ่งที่ควรพูดพูดให้ถูกออย่าใช้อารมณ์เหน็บเหน็กเย็นนะคะแล้วให้สามีเห็นว่าเราโดนกระทำแบบไหนอันนี้คือหัวใจสำคัญแต่ถ้าเราโดนกลับมาปั๊บแล้วสามีเฉยชาแล้วแต่เธอจะไฟท์แล้วแต่เธอจะสู้ แล้วแต่เธอจะอยู่ได้อันเนี้ยเราต้องคิดและคำนวณให้กับตัวเองเลยนะคะการอยู่เมืองนอกเนาะยายจ๋าก้าวมาวันแรกอืมอันนี้ย้อนการที่เริ่มต้นนะคะ อ่า น้องคนนี้เหมือนกันเนาะเคยทำวิดีโอไว้เหมือนกันนะคะยายจ๋าก็จริงๆแล้วเรามาเที่ยวสามเดือนอาพูดอย่างนี้เลยว่าเขาเป็นคนที่ดูแลเราดีมากพาเราไปช้อปปิ้งนั่นนี่แต่เรามีคลิกอย่างคือช่วงที่ เรากลับบ้านแล้วสามีไปแต่งงานเราเนี่ยแม่เขาเสียอ่าน้องคนเล็กอ่ะไม่เข้าใจว่าทำไมพี่ชายต้องไปเอาเมียนะไม่รอดูใจแม่ย่าแม่ตัวเองก่อนนะนั่นคือความเสียใจเราเข้าใจเพราะเขาเป็นน้องคนเล็กและเป็นคนที่ พูดเก่งหรือคิดอะไรพูดเหมือนยายจ๋ายายจ๋ามองอย่างนั้นนะคะอ่าแล้วทีนี้เขาก็เลยพอเรามารอบสอง เขาก็เลยมีอาการนะคะมีความรู้สึกว่า เหมือนประชดอ่ะเหมือนคล้ายๆว่าพานพี่มาใส่เรานะอ่ากับการที่เจอครั้งแรกสามเดือนกับการที่มาเจออีกรอบตอนตอนที่เรามาแต่งงานมันผิดกันเพราะบ้านหลังนี้ยังเป็นบ้านของพ่อแม่เขาอยู่แต่ก่อนนะคะอ่าพอเลิกงานมาบ่ายโมงเขาก็จะเข้ามาทุกวันยายจ๋าทำความสะอาดบ้าน ปกติเนาะเราก็ทำกวาดของเราทุกวันแล้วทีนี้เราขยับรูปอะไรบนโต๊ะอย่างเงี้ย อ่ามันผิดที่ผิดทางเขามากระแทกตึงตึงตึงเลยนะยายจ๋ามองนิ่งไม่พูดนะ ยายจ๋าเดินขึ้นไปบอกสามีเลย ยายจ๋าบอกว่า ที่รัก ฉันจะไม่ทำความสะอาดบ้านแล้วนะฉันจะไม่ทำอะไรแล้วนะ เพราะว่าอย่างเงี้ยน้องเขาไม่พอใจฉันวางของไม่ถูกที่ น้องชายอ่าสามียายจ๋าเดินลงมาเลย เดินลงมาเลยแล้วบอกว่า นี่บ้านเราอยู่ที่นี่ถึงว่าเป็นบ้านพ่อยายจ๋าทำความสะอาดนะช่วยเหลือที่นี่เธอแค่แวะเข้ามาเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะมาสั่งอะไรเมียฉัน อืมเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำแบบนี้ใส่เมียฉันเห็นไหมสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ หนึ่งชัดเจนนะคะว่าเขาป้องกันเราเนาะสองเราอุ่นใจเนาะแต่พอเราเห็นแล้วว่าพี่ชายสามีเราแรงกับน้องอืมพอเราพูดปั๊บเนี่ยเขาบูมทันทีเขาไม่รอเลยนะเพราะป้องกันเราเนาะเรามาใหม่ อันเนี้ยเราก็ถอยหลังสิ่งไหนที่เป็นเรื่องราวหรือว่าเราเราก็ไม่สร้างเพิ่ม อันนี้คือสิ่งหนึ่งนะคะเราก็ถอยทีหลังมาพอเขามาปั๊บยายจ๋าก็ขึ้นข้างบน เลี่ยงอันไหนเลี่ยงได้เราก็เลี่ยงเพื่อที่จะไม่สร้างปัญหาเพิ่มให้กับสามี พอสุดท้ายเราอยู่เราทำงานเพราะยายจ๋าทำงานตลอดแล้วก็ลูกเขาเขาเหนื่อยมาเขามาวางทีแรกเขาก็จะไม่ให้เราจับนะ พอเหนื่อยๆมากๆเด็กอะเนาะพอเราเอาดูแลลูกเขาเขาก็ปล่อยเริ่มดีขึ้นดีขึ้นก็เปลี่ยนแปลงไปนะคะหลังแต่ก็นานเหมือนกันใช้เวลานานเหมือนกันนะสามปีกว่าเลยนะน้องคนเล็กนะคะนั่นแหละคือพลังหนึ่งที่เราจะทำยังไงให้ ครอบครัวเขาเห็นคุณค่าเราแต่หัวใจสำคัญคือสามีต้องเข้าใจเรากับทุกสถานการณ์นะคะเนาะไม่ว่าไม่ยากอืม อ่าทุกทุกคนเพราะหนึ่งคนสำคัญเราแต่งงานกับสามี และเรื่องทางบ้านหรือว่าเรื่องอะไรก็ช่างแค่ขอสามีเข้าใจเมื่อก่อนสามีจ๋าจะไม่เล่าเรื่องทางบ้านให้พี่น้องเขาฟังเลยเรื่องเกี่ยวกับเงินทองนะแต่พอหลังจากสามปีแต่ ยายจ๋าส่งเงินเองทำเองนะคะนอกจากว่าบางครั้งยายจ๋าขอวันเกิดยายจ๋ายายจ๋าไม่เคยได้ของขวัญมาจนเป็นสิบปีแรกนะพอถึงเดือนวันเกิดปั๊บเนี่ยเดือนนี้ฉันขอส่งบ้านนะเขาก็จะส่งบ้านให้ห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยเป็นของขวัญเราพอหลังจากเอ่อสิบปีหลังนี่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอ่าของขวัญคือมันจะต้องเห็นใช่ไหมมันอยู่กับเราอ่ายายจ๋าก็เปลี่ยนความคิดตัวเองนะคะก็มาซื้อเล็กๆน้อยๆมาน้อมมาแนมที่เห็นว่าเออนี่ปีนี้ปีนี้ปีนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นพลังที่เปลี่ยนแปลงไปจากตัวเราถ้าเราได้คุณค่าจากสามีนะคะอย่าคิดว่าเราจะไม่พูดอย่าคิดให้ฝรั่งอ่านเองอย่าคิดว่าเราต้องไฟท์ด้วยตัวเองอย่าคิดว่าเราอยู่ได้ด้วยตัวเอง อย่างน้อยเราก็มีความอุ่นใจนะแต่ให้รู้จักพูดรู้จักอ่า มุมที่ควรพูดนะคะหรือการหยอกล้อพูดเพราะประหลาะสามีเราในมุมที่เราเป็น เราต้องเข้าใจนะคะไม่มีใคร รู้ใจสามีเราเท่าตัวเรา เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะแตกต่างจากปัญหาที่เจอ เราจะทำยังไงให้เขาเข้าใจเราได้มากกว่านี้เราจะทำยังไงให้เขาเห็นคุณค่าเราได้ ในส่วนที่เราพอใจก็แค่นั้นนะคะสำหรับแต่ละคู่เนาะเราจะมาฟิกรวมกันไม่ได้แต่วิดีโอทุกวิดีโอที่ยายจ๋าเล่าสู่กันฟังก็ลองฟังดูว่ามันคล้ายเคียงกับข้อไหนหรือกับเคสของใครไอ้ตรงนี้ก็ลองดูนะคะหวังว่าเรื่องราวที่ยายจ๋ามาเล่าสู่กันฟังเป็นประโยชน์แก่น้องใหม่เนาะและเป็นกำลังใจให้พี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนที่หวังที่มันอยู่ในต่างแดนนะคะได้มีแนวทางนะคะได้เป็นกำลังใจสู้ เนาะอ่าแล้วก็หวังว่าทุกคนจะโชคดีเนาะโอกาสเหล่านี้เรามาแล้ว ถ้าคิดเปรียบเทียบนะย้อนมองสิ หลายๆคนดิ้นรนทำวีซ่าทำงานเพื่อที่จะมาตู่ต่างมาอยู่ต่างแดนที่จะทำงาน แต่เราโชคดีที่มีสามีเป็นใบเบิกทางอุ้ยพาเหนื่อยอีกแล้วยายจ๋า <laughs> นะ อ่าจริงๆในความรู้สึกว่ามันเป็น หลักค้ำประกันที่ยืนหยัดด้วยขาตัวเอง และมันเป็นความภูมิใจให้กับสามีฝรั่งด้วยพี่น้องจ๋าเขาจะมองแม้กระทั่งญาติดูถูกเราไม่ได้ เราเป็นคนไทยหัวดำแต่ทำงานเสียภาษีให้ประเทศของเขา คิดดูแต่เทคนิคเหล่านี้หรือปัญหาเหล่านี้มันก็แตกต่างกันไปถ้าสามีมีการตกลงเนาะการพูดคุยแต่สมมุติว่าถ้าเขาให้น้อยเราก็อ้างอิงได้เหมือนกับว่าเออเนาะถ้าฉันทำงานก็น่าจะได้มากกว่านี้นะที่รักหรือให้ฉันไปทำสักครึ่งเวลาอ่าส่วนที่เธอให้ฉันก็จะได้เก็บส่วนที่ทำมาฉันก็จะได้ช่วยครอบครัวมันเป็นอะไรที่อ้างอิงพูดคุยให้เขาเห็นว่าเรากระตือรือร้นที่จะก้าว มันดีกว่าไหม กับความรู้สึกของสามียายจ๋าว่าไม่ว่าไทยฝรั่งนะเมียเก่งอืมแต่ไม่ได้ก่างกับสามีไม่ได้ใหญ่ข้ามสามีนะคะช่วยเหลือได้ยามลำบากมีความรู้สึกกระตือรือร้นมีความรู้สึกว่าไม่ได้มานั่งรอขอสามีอย่างเดียวเขาย่อมรู้สึกดีแน่นอน แต่ถ้าเขาไม่ให้เราทำเราก็ต้องมีการกระตุ้น อ่าให้เขารู้สึกว่า เออเนาะมันตีมาใส่เขาเองว่าตัวเขาไม่ให้ทำเอง เราก็จะมีคุณค่ามากขึ้นจากการกระทำของเราจากคำพูดของเราที่คอยกระตุ้นไม่ให้เขาลืมคำสัญญาหรือสิ่งที่เขาอยากทำ อ่าเราไม่ใช่ที่จะมานั่งอยากที่จะได้อย่างเดียว อันนี้เป็นแรงกระตุ้นให้เขารู้สึกว่าเออเนาะเพราะฉัน งั้นฉันก็ต้องเต็มที่ ให้เขาได้เต็มที่ อ่าเมียฉันถึงมีความสุขถ้าเขารักจริงๆเนี่ยบอกเลยว่าร้อยทั้งร้อยนะคะฝรั่งเนาะเขาก็อยากให้เมียมีความสุขแต่ถ้าเราไม่พูดเขาให้เท่าไหร่ก็พอใจเออแค่นี้ก็โอเคเก็บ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 ไว้ในหน้าอกตัวเองคนเดียว ไม่มีอะไร ไม่มีใครช่วยเราได้ แต่พอนานๆเข้านานๆเข้าเราปั้งหรือพังออกไป เขาจะบอกว่าทำไมไม่พูดอันนี้ยายจ๋าได้ยินจากเพื่อนยายจ๋าเองเลยนะคะทำไมเธอไม่พูดตั้งแต่แรกฉันก็คิดว่าเธอโอเค วันนี้ อ่าเธอมาทำอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้ไงเป็นเพราะเธอไปฟังใครมาหรือเปล่าเธอไปคบกับคนนี้มาหรือเปล่านะโดนชี้หน้าอีกแล้วนะคะเรื่องนี้ <laughs> นะจริงๆเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกเราต้องพูดหนึ่งสิ่งสำคัญอย่าเอาคำพูดของคนอื่นมาบอกว่าคนนี้พูดแบบนี้นะคนนั้นได้แบบนี้นะเด็ดขาด ใครๆก็ไม่ชอบนะคะอย่าเอาสามีไปเปรียบเทียบกับสามีคนอื่น อย่าเอาคำพูดของคนอื่นมาบอกว่าคนนี้พูด ถ้ามันเป็นความรู้สึกเรานะเขาจะบอกว่าเธอไม่มีปัญญาคิดเองเหรอ เออเขาจะมองว่าเธอไปฟังคนอื่นไปอยู่กับคนอื่นไปมันยิ่งรู้สึกแย่มันยิ่งทำให้ สามีรู้สึกแย่กับเราแต่ถ้าเรามีแนวคิดความคิดของเราพูดเพราะประหลอดถามว่าเออเนาะอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นตามแนวที่เราต้องการนะคะมันก็เคลียร์ในหัวใจเนาะสามีเขาก็จะเล่าในเป็นตอนตอนตอนในส่วนที่เขาให้ไม่ได้หรือเขาเคลียร์ไม่ได้เขาก็จะพูดตรงๆ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งนะคะยายจ๋าคุยและเคลียร์เหมือนสามียายจ๋าเนี่ยทุกคนมันอาจจะไม่เหมือนกันเราต้องหยั่งสามีตัวเองว่าเราพูดได้แค่ไหน แต่อย่าบอกว่าใช้ความเงียบ แต่อย่าบอกว่าให้เขาคิดเองเดี๋ยวเขาเข้าใจเราเองยากนะฝรั่งเป็นคนที่ อ่าตรงๆพูดพูดเคลียร์เคลียร์จบให้ให้ได้ไม่ได้ในอันนี้คือส่วนมากที่ยายจ๋าสัมผัสและรู้จักนะหลายๆคนที่เก็บเก็บแล้วอยู่อย่างสบายทำทุกอย่างด้วยตัวเองพอสุดท้ายทนไม่ไหวมาบอกเอ้า ฉันนึกว่าชีวิตเราโอเคฉันไม่รู้เลยนะว่าเธอคิดกับฉันแบบนี้อ่าทำไมเธอไม่บอกฉันมาตั้งแต่แรก อ่าวันนี้ฉันก็รับไม่ได้เธอเปลี่ยนไปกลายเป็นเราไม่ดีเราเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นตัวเราอย่าทิ้งตัวเองตัวตนของตัวเอง นะคะ อย่าเปลี่ยนตัวเราเพราะใครเนาะเพราะไม่มีใครเปลี่ยนตัวเองเพราะเรานะคะเพราะฉะนั้นถึงแม้จะได้ไม่หมด ก็ขอให้ได้สักครึ่งของครึ่งก็พอได้ของเขาครึ่งนึงเราทำครึ่งนึงเราก็ได้ร้อยแล้วพี่น้องจ๋ามีมือมีเท้าเท่ากันคุณค่าเราสร้างให้เหมือนกันเขามีคุณค่าเรามีคุณค่ายายจ๋ามองว่าครอบครัวจะมีความสุข นะหลายๆคนได้ผัวร่ำรวยเลิกแล้วไปอยู่กับสามีจนกลับเลือกอ่ากลับบอกว่ามีความสุขกว่า กับชีวิตเมื่อก่อน ที่เป็นทาส คิดว่าเงินทำให้มีความสุขนะคะแต่เงินก็ขาดไม่ได้แต่เมื่อไหร่ ให้เขาอยู่เหนือเรามันก็ยากที่จะสร้างความสุขให้กับตัวเองนะคะคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอเป็นกำลังใจเนาะแล้วก็ขอบคุณสาวๆเนาะที่มาอยู่ใหม่นะคะให้ไอเข้ามาคอมเมนต์และและมาบอกว่าวิดีโอยายจ๋าเป็นพลังและกำลังใจหนึ่งที่อยากให้อยู่แล้วสู้ต่อนะคะสู้ๆกันต่อไปเรามาถึงตรงนี้แล้วก็เพียงแค่เราคิดว่าเราอยู่ที่นี่เราได้มากกว่าหรืออ่าเราอยู่เมืองไทยเรามีทางออกมากกว่าอันนี้มันก็ต้องย้อนนะคะทุกๆคนต่างคิดต่างปัญหาแล้วก็ต่างที่มานะคะอย่าลืมว่าต้นทุนเราไม่เท่ากันอันนี้คือหัวใจสำคัญตัวเราเท่านั้นที่จะรู้กว่าใครสู้ๆกันต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ